ครับ
เอาช่วงนี้ยังเข้าพรรษาอยู่ช่วงหน้าจะพาไปดูการสวดแบบใหม่
อืม
เนื้อหาไม่ใช่ทำนองไม่ใช่ภาพลักษณ์ก็ไม่ใช่ไม่ใช่สักอย่างเป็นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะ
คิดไปเองอ่ะงานกันทำทุกวันแต่ว่า
แผ่นดินทองของไทย อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ รากฐานทางวัฒนธรรมที่งดงามของแผ่นดิน รวมพลังแห่งศรัทธา ประสานพลังรักดวงใจไทย แผ่นดินทอง แผ่นดินไทย ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
It's a kind of magic. Mm, magic. ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ Body Key อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย Body Key อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย Nutrilite จาก Amway
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
เปิดความหอมอร่อยได้ทุกวันกับเนสกาแฟกระป๋อง อร่อยเข้มกลมกล่อม เข้ม สะใจ เปิดความหอมอร่อย ต้องเปิดเนสกาแฟกระป๋องเท่านั้น
นี่เอาอย่างพ่อ ซื้อรถมือสองต้องที่คาซัม
รถทุกคันผ่านการตรวจเช็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด ฟรี ประกันคุณภาพรถ หนึ่ง ปีเต็ม รับประกันคืนเงินภายใน ห้า วัน
ซื้อเลย
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เพราะเข้าใจในความต่างดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
ร่างกายต้องการอาหารทุกวัน Nestle Health Science Boost Optimum ดื่มเพื่อเสริมสารอาหารเพิ่มเติมจากมื้อปกติ สร้างมาเป็นอาหารสูตรครบถ้วน สร้างให้มี หก สิ่งน่ารู้ในหนึ่งแก้ว สร้างสุขดื่มทุกวัน Nestle Health Science Boost ช่วยให้แข็งแรง
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ไก่ทอดแม็กกี้ครับ
แม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อ จะหมักอะไรก็เข้มข้นเข้าเนื้อ
อร่อยไหมครับ
อร่อยเข้มข้น
อร่อยเข้มข้น
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม ถึงใส่แมสอย่าคิดว่า safe จากแดด Biore ยู วี Aqua Rich เซตผิวมิดชิดปิดแดด ช่วยป้องกัน ยู วี ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน ออกจากบ้านมั่นใจ ใหม่ดูเนียนบลิงซองพิงที่ร้านใกล้บ้าน
New Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จ สำหรับผู้นำที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณกับ Fortuner Leader Generation
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
Wi-Fi อัจฉริยะจาก เอ ไอ เอส Fiber ที่สุดของเน็ตบ้านจาก เอ ไอ เอส มี เอ ไอ เพิ่มความเร็วหน่วยประมวลผล ไลฟ์สุดปังถ่ายกันยาวๆ ไม่มีกระตุก Wi-Fi อัจฉริยะจาก เอ ไอ เอส Fiber เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
Promise สมัครง่าย นะ เราเลยต้องเร็ว เพื่อบอกคุณว่า อนุมัติค่ะ สมัครออนไลน์ก็ได้นะ คลิกสินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
ชีวิตแบบ active ต้องเจอแสงแดด ลม และฝุ่นควัน
ทำให้ผมฉันเสร็จและแตกปลาย
แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องนวดทุกครั้งหลังสระด้วยซันซิลครีมนวดเซรั่มพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย ใช้ซันซิลครีมนวดหลังสระ
สนับสนุนโดยธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ น้ำมันซุปเปอร์พาวเวอร์เร็วและแรงขึ้นเติมเลยที่ พี ที ที Station
อ่าปกติเข้าพรรษาพระก็จะจำวัดทำกิจของสงฆ์ใช่ไหมคะบางคนก็ท่องบทสวดอะไรกันไป
ใช่ อืม
พระรูปนี้สิคะ กิจของสงฆ์ไหมไม่แน่ใจ บทสวดหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ ลองฟังดูแล้วคุณผู้ชมตัดสินดูนะคะ
I love your dad.